ดิฉันมาจากขุมนรกที่3ค่ะ พอแล้วไข่ปลอม ทุกคนจะเอาไปทำอะไร
กินหมดเนี่ยหมอยร่วงหมดเลยนะเนี่ย
สวัสดี
เอาใหม่เอาละกดละกดละ
อุ้ยหลายเทกันนะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เอาใหม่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 
ค่ะ กูไม่พูดแล้ว
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่เสียงแผ่วเพราะว่าเหนื่อยแล้วนะคะเทคไปหลายรอบแล้วค่ะ
หลายรอบแล้วค่ะ
วันนี้เราจะมาจัดงานเลี้ยงในธีมย้อนยุค
ยุคไหน
ไหนอะดูเนี่ยดูชุดว่ายุคไหนนะคะ นี่สวยสุดอันนี้ไม่ใช่แม่งานนะแม่งานยังไม่ลงมานะคะ
ยังแม่คือยังไม่ลงมา
ใช่ค่ะอันนี้ของขวัญก็จะเป็นแบบชื่อใครชื่อมันนะคะชื่อก็จะมีชัยวัฒน์อาทิตยา
พลันยู
กิติพร
กิติพรคณิษฐา
เอมนง
ชัดชัย จิรัตน์
พี่เอาอะไรมาขิงกระชาบวะ
ทั้งหมวก วันนี้งานเรงก็จะมีของกินนะคะกุ้งแช่น้ำปลา
เจ๊เอ็มเป็นคนทำค่ะเน่
หอยนางรมนะคะ
กูเป็นคนเลือกร้านค่ะเน่
มีหอมเจียวนะคะแล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายนักเก็ตนะคะแล้วก็ตามด้วยหม้อใหญ่ๆในราคา
ยัง
หม้อราคาเท่าไหร่คะ
หม้อเหรอ
ยี่ห้อออโต้ใช้ดีมากเลยนะคะ
มึงเคยใช้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้เจ้างานนะคะมีนามว่าคุณหญิงคณิษฐาใจบุญนะคะ
แม่ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน
ค่ะให้คุณหญิงคณิษฐาเชิญอัญเชิญทานนะคะ
อันนี้แม่ยุคไหนเนี่ย
ยุคไหนถามก่อน
ยุคไหน
ยุคสมัยแม่สาวๆอะเหรอ
ใช่ สาวที่สุดในนี้
ตรงนี้คือเพื่อนแม่ทุกคนเลย
ใช่
ใช่
ทุกคนเป็นเพื่อนแม่ ยอมรับไหม
เขียน
ยอมรับ
แม่อายุเท่าเขาหรือเขาอายุเท่าแม่
เห็ดเนี่ยตรงไหนก็ได้
แม่อายุเท่าแล้วกันอะ ให้ติดเลือกแม่ไปอายุเท่าเขา
จะถ่ายฉันทำไมนักหนา
เฮ้ยอิ่มแล้วเหรอ
โอ้โห อิ่มเนี่ย ดูพุงสิคะ
อันนี้ตรวจโควิดเลยใช่ไหมครับ
ตรวจแล้วค่ะ
ไม่เจอ
ไม่เจอหมอไม่เจอผล
พี่มีผัวเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ
ผัวชื่ออะไรนะผัวชื่ออะไร
ผัวชื่ออะไรนะ
ชื่อจิรายุค่ะ
โอ้ เจรายุคู่กับใครนะที่บอกกูอ่ะ
วีเวลเลตค่ะ
โอ้
ไม่ใช่
หนักเลย
ไม่ใช่ชัยวัฒน์เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
บอย
ใครชื่อบอยคะคุณดาวอาชิตยา ดิฉันมาจากขุมนรกที่3ค่ะ พอแล้ว
ไอ้บอยไปคนเดียวก็คือ
ได้ทุกอย่างอ่ะ
คิดแบบ ได้ทุกอย่างอะ
จริงกับข้าวก็ทำเป็น
ใช
ขนมก็ทำเป็นขนมก็ทำอร่อย
่ กับข้าวทำอร่อยไอ้ผัวแบบไปจังหวะแม่ผัวก็บอกขนมก็อร่อย แม่ผัวก็รัก
ใครขนมอ่ะที่สั่งอีบอยอ่ะคืออีบอยไม่ได้ทำเองนะใครซื้อเขามา แล้วก็เอามาติดว่าหนูทำเอง
พอแล้วนี่ก็ส่งไงจะสิงอยู่แล้วโอ้โห คนแรกจับนะคะคณิษฐาค่ะ
อยากได้ของจัดใจอ่ะ
ทำหมวกอะนะ
เออ
มาเดี๋ยวดูให้
จึ๊บ
เด็กของหนูนั่นแหละ
อะไร
เอาไปทั้งกระเป๋าเลยแม่
แล้วชัยวัฒน์ไม่ได้ หนูสาซื้อมาหนูคุมมาอยู่ นี่ค่ะดูว่ามันมีอะไรบ้าง แม่ได้กินทุกอย่าง กะทิชาวเกาะเอาไปทำนะคะ ชาวเกาะ
อ๋อชอบ
อ๋อชาวเกาะชอช้างชาวเกาะ
ก็
อ่ะ
อ่า
เบียร์ช้างเอาไปดื่ม
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ง่ายๆได้อ่ะแน่ชุดกันฝน
เขาเรียกเสื้อกันฝนไหมเหรอ
ชุดกันฝน
อ๋อดูกันฝน
อ่ะเชือกฟางแม่ อันนี้คือเชือกฟางค่ะแม่หนูไม่รู้แม่จะไว้ทำอะไรเชือกฟางนะคะอันนี้ชามนะคะ
หมดหรือยังหมดหรือยัง
หมดแล้ว
อันเนี้ยเขาเรียกอะไร
ชุดกันฝนค่ะ
เสื้อกันฝน
ชุดกันฝน
อันเนี้ยเขาเรียกเสื้อกันฝนใช่ไหม
ชุดกันฝน
ชุดกันฝนมาจากมัน
ชุดกันฝน
หรือมันจะเป็นเชือกกัน
สาร สาร
เออได้
กูว่ากูได้ของวิยูแน่ๆเลยเพราะกูไม่อยากได้
อืมเอาไว้แขวนฝา
ไปเหมาเซเว่นมามั้งเนี่ย
อ่ะแม่เปิดอ่ะแม่ดูให้หนูว่าหนูได้ของใคร
ผนัง
แอนแอน
อ่านออกไหมบอกมา
อย่าขำแก
ชัดชัย
แม่เขาอะไร
วี วีวี มึงเกลียดแม่ไหม
ได้ของคณิษฐา คือหนูได้เอามาสลับกับแม่หนูไง
วีวีอย่าเกลียดแม่เลยนะ
เออหนูได้ของแม่อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ อ๋ออันนี้นี่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คาถาเซเลอร์มูน คาถา
คาถาเซเลอร์มูน
คาถา คาถา
เอออันนี้ได้
ไม่
อ๋อของเล่น
เดี๋ยวเราเป็นคนซื้อเราบอกเองคาถาเซเลอร์มูนอันเนี้ย
เนี่ย
ขอ
ขอ
ไข่ปลอม ควรจะไปทำอะไร
ไข่ปอง
ขาไก่
ขาไก่
สบู่ขิง
เออ ยัง
บ้านไม่มีอ่าง ขัน
กระมังไง
ไม่จบอันนี้คือ
สบู่สปาขมิ้น
ไม่ใช่ขัดนะเว้ย
ขัดผิว
ขัดผิว
อ๋อ
ขมิ้นขมิ้น
อ๋อแม่ขอไข่
ทำไมมี
อันนี้ด้วยนะวิวีทำไมไม่อ่าน
ถุงขยะ
อะไร
ขยะ
ถุงขยะโอ้ยดีอันนี้ดี โอ้ยได้ข้าวสารอีกอันนี้ก็ดี คือดีข้าวสาร
ว่าแล้วหนักอะไร
เขาว่าแล้วไม่ถึงหนัก
อันสุดท้ายคือ
เขียง
เขียง
อ๋อได้ใช้หมดเลยเอาเข้าห้องขัวหมดเลยนะได้หมดแต่นะหนูให้หนูทำอะไร
เอาไปเล่น
ไม่ให้เราไปยัดดูว่าใส่ได้กี่ลูก
เอ้า ไม่เคยดู
เอาไปยัด
หอยยิงไข่ได้นะ
วิวีเอาไปยัดดูแม่ไม่ได้พูดนะนู่นนี่นะพูด
ใส่ได้กี่ลูก
ยัดแล้วก็ยิงออกมาด้วยนะ หาเป้าอันนึงแล้วก็ยิง
แม่จับขึ้นมาใบหนึ่งมาเป็นชื่อพี่วี่แล้วก็เล่นกันสองคนแล้วกลับบ้าน
ถูก ชื่อ
พลันยูจับคนแรก
ไป ใช่ไหม
พระรันยู
ชัดชัย
ไปเอามา
ไปเอามา
ชัดชัยไปเอามา
ขอชิง
ตุ๊กตาฉลาม
โอ้ตุ๊กตาฉลาม
โอ้ย อันนี้ดี
อันนี้มีสาระสุดเลย
อันนี้ดีอ่ะ
อันนี้มีสาระสุดเลย
ถ้าใครได้ไปคือไม่ต้องเสีย
ใช่ไม่มีโดนด่าอันนี้ไม่มีโดนด่าแน่นอน
เออ
เพราะตอนแรกคิดว่าจะเอาฉมวกมา
หัวไม่จับของเมียนะบอกเลย
จิรัต
จีรัต
จาน
จานหรือเปล่าจานหรือเปล่า
เอ้ยไม่ไร้สาระขนาดนั้น
เออบอกว่าของแม่ของพี่ไร้สาระ
ไปจัดการมันพี่
แม่ไข่ปลอมหนูทำอะไรหนู
ชัดชัย
อันนี้แถมมาให้นะ อันนี้จริงคืออันนั้นกระป๋อง
ที่จริงคืออันนี้
เออ
คือ
อะไร
สเปรย์
จิงโจ้เหรอ
ถูกต้อง
คืออะไรอ่ะ
สเปรย์จิงโจ้
จิงโจ้ไงสเปรย์จิงโจ้
ยูคาลิปตัสไง
เออยูคาลิป
ก็คือ
ตัสน่ะ
จอจานไง
กูรู้แล้ว
ลองฉีดดิ
อันนี้เป็นสเปรย์ฉีดแบบในห้องอะไรอย่างนี้สเปรย์
อ๋อ
แต่อันนี้คือแถมให้
อันนี้คือแถม
แม่แกะหน่อย
อาทิตยา ไม่อย่าว่าอย่าว่า
เมื่อกี้มึงบอกว่าของแม่กับของอีบอยทำไมนะ
เอาของกูมีสาระก็ไม่ต้องบอก
อ๋อเขาบอก
บอกว่าอันเนี้ยใครได้ฉลามไปคือปลอดภัยสุดละ
โอเค
โอเค
ไอ้ยูโมโตะ
เอเอ
อีโน
โอวัลติน
อาร์ตโอติน
โอโม
อะไร
เอ็ม
เอ็ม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 สปอร์ตแล้วก็เอ็มร้อยด้วย
ซื้อให้ตัวเองมีสาระแต่ไม่ซื้อให้แม่มีสาระเลย พี่เรียว
กล่องแดง
อ่ะพี่ดาว
โอโมโอโมโอโม
โอโม
โอ้ย หมดยัง
หมดแล้วมึง
โอเคโอเค
อันนี้เป็นชุดเซ็ตประทังความหิว
ใช่เป็น
กินหมดเนี่ยหมอยร่วงหมดเลยเนี่ย
ยังชีพ
เราจะยังกิน
จบใครหรอ
เดือนนึง
อันเนี้ยประสบภัย อันเนี้ยไร้สาระ
มึงว่าแม่กลัวบอย
บูลลี่เหรอ
เออบูลลี่เหรอ
อันนี้ยังดีได้หลายอย่าง
กูไอเอ็มมานงแน่เลยอ่ะ
กิติพร
กิติพร
โอ้
ภาพโป๊เลยกูต้องได้กลับบ้านแน่นอนอ่ะ
มีที่ใส่น้ำแข็งแล้ว
อีดอกกระติ
กระติก แล้วหัวกระติกไปไหนอะ
อยู่ข้างใน
อ๋อ หัวอยู่ข้างในอีดอกก้อนอยู่
ก็ได้ใช้เอาไว้กินเบียร์
นี่ไง
อ่ะกูให้แม่ อันนี้กูให้แม่
Footage ของสองคนสุดท้ายหายไปนะครับ พี่เอมจับได้ของผมพลันยูพอสำเภาเป็นรูปภาพระบายสีตามตัวเลขนะครับระบายเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปภูเขาไฟฟูจิแบบนี้นะครับ ส่วนคนสุดท้ายนะครับจับได้ของพี่เอมนะครับ เอมอนงเป็นโอลีน2ขวดนะครับ กับออโรบี
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อันนี้มันเกิดใครบ้าง
Happy birthday
to you ตึ๊ดตึ๊ด Happy birthday to you ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอเค เดี๋ยว
คนละอัน
แม่แล้วก็พี่เอมแล้วก็ยูด้วย
ไหน
พี่เอานี้อยู่ด้วยเหรอ
เออ เออ
Thank you
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ท้ายเราก็จับบัตรครบหมดแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือนี่ค่ะอาบน้ำ
เอาไข่
ใครมา
ใครอยู่ไหนนะ นี่ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะไปต้มกินดู ไข่ต้มไง เอาไปต้มดู เวลาหิวก็กินไง
ผมรู้ว่าไข่ไว้ทำอะไร
ไม่จริงๆมันไว้ทำอะไรอันนี้
เอาไปยัดข้างถุงยาง
ไม่ใส่ถุง
แม่ย้อนยุคมาแล้วนะ แต่ว่าไม่อยากไม่กล้าถอดเสื้อ
ก็บอกแล้วกูเขียนยันให้
นางคาด
ใช่ นี่ไง ตรงตามคอนเซ็ปต์นะอ่ะไม่หลุดนะผัวเมียไม่หลุดคอนเซ็ปต์นะแม่
สุดท้ายเราก็จบแล้วนะคะว่างานเลี้ยงวันนี้นะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ